พูดเออเหรอ
เอาเอ๊ะ
พี่ไม่พูดเออเหรอครับ
ใช่ไง
แล้วมันพูดได้เหรอโอเคไหม
โอเคผมจะมาเล่น Roblox
ยังไม่มีขายอยู่นี่
ฮะอ๋อโอเค เล่นอีกอย่างดี มีอยู่สาม map Roblox เล่นแนมให้เป็น871แล้วกัน
ต้องกินน้ำด้วยไหม
มันแซ่บจังเลย มา เงียบเลย หมดอย่างนี้เนี่ย
น้ำอะไร
หมดยากเหลือเกิน
ไม่กิน ไม่กินนะ
เซิร์ฟเวอร์หมดยาก
เฮ้ยทำไมน้ำ
อยู่คนเดียวนั่นไง
โอ้ยโอ้ยเอาขวดน้ำไปไหนแล้วเนี่ย เหมือนวางไว้ใครหยิบไปหรือเปล่านะ เนี่ยวางไว้สองขวดใครหยิบไป
เอาไว้โลอ่ะ ไอ้ไม่รู้ เอ้ย ถ้าแบบว่านั่งหลังก็จะมี ไม้ แต่ว่ามันไม่มีอ่ะ มันไม่มี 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 มาดูทีวีเหรอ โอ้ย เออขึ้นก็จะขึ้นแล้วด้วย ทีวีขึ้นในชีวิตจริงก็เลยจะขึ้น อันชุดนี้ ไม่กินแอปเปิ้ล เปิดแบบนี้เนี่ย บอกว่า อ๋อ กินหรอก โอเคแล้วก็มันได้เวลาไปว่าวแฮด เสียงรถกวนมาก โดนอะไรอ่ะโดนอะไร โดนอะไร โอ้ โอเคเสร็จแล้ว มันบ่มีหยังเลย มันบ่มีหยังเลยบ่มีหยังเลยบ่มีหยังเลย แล้วกระเป๋ามันหายไปไหนหมด อย่าบอกนะว่าโหมดยากแล้วจะมีแค่ โอ๊ยไปแล้ว เล่นยังเนี่ย Broken IV ไอ้ Broken Bow IV Broken Bone Broken Bonus Bonus เอื้อ ขึ้นไป เข้ามาแล้วได้ไหม เออที่ใจ
บอกว่าแล้วแต่ไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนี้กูเหนื่อยข้าวคือก็ไม่ได้กินวิ่งตั้งกี่อย่างกี่หน
เปิดเอง
เออ อืม
เอื้อเอื้อ ตายเพื่ออะไรเนี่ย ตายเพื่อเอาเงินเหรอ ตายเพื่ออีหยังเอื้อ
เอางานอะไรที่มัน
ผักละ
อะไรที่ได้พอไม่ได้ไม่ทำไม่เอาอ่ะ
อะไร
คนอื่น
โอ้ยโอ้ย
พอเห็นคนอื่น
ลูกธนูนี่เอาไว้ทำอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันจะไม่นอยยังไงผลงานมันก็ไม่ดี
พ่อแม่ช่วยผมเท
สองอาทิตย์มันก็
จะได้ไหม
มาได้ยังไงมัวแต่วุ่นวายทำอะไรก็ไม่รู้
พ่อแม่ช่วยผมเทจะได้ไหม เออเอขอเท ได้ไหม โอ้ย โอ้ย โอ้ย
สินเชื่อ
โอ้ยโอ้ย
จะทำยังไงอ่ะเด็กมันถึงจะได้นึกถึงว่าเอ้ยพี่หน่อยอยากได้สินเชื่อทำไง
โอ้ย เอ็ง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 
ให้เด็กมันนึกได้ว่าถ้าแจ้งซ่อมอะไรแล้ว
โอ้ อันนี้แค่ทดสอบไมค์เฉยๆนะเนี่ย
หรือว่าไงอ่ะ
ไม่รู้ว่าไมค์เครื่องนี้จะดี เครื่องอื่นช็อตหมดเลย
เวลาเขาคิดได้ว่านึกถึงพี่หน่อยก็คือนึกถึงว่าถ้าอะไรเสียเหรอมึงคิดว่ายังไง
โอ้ยอ้อ โอ้ย
เอาถ้าเกิดมาถาม MC ทำไมต้องนึกถึงพี่หน่อย
ว้า เอือโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ้าย
มึงก็เห็นดีเลยกู
โอ้ยทำไมสมองมันโอ้ยพูดไม่ทัน
ได้ยังไง ก็คิดเองจะต้องมาว่าเหรอจะต้องบอกว่าเออทำไมหน่อยอยู่อย่างนี้เหรอบางทีก็ เออก็ไม่รู้เหมือนกัน
ปอแงงตายอีกแล้ว
เพราะมันคิดแค่ว่าความคิดมันถูกต้องเข้าใจปะคือทุกคนต้องเป็นแบบเนี้ย
โอ้ฮาว ฮาว
วิธีการแก้ปัญหาก็ต้องเป็นแบบนี้นะไม่งั้นมันไม่ถูกนะเออ
โอเค เฮ้ยมีคนไทยอยู่ด้วยแบบแรง กลัวสมองเสื่อมแล้ว
งานแก้ปัญหาให้ฉันอะไรประมาณนี้ เขาก็แก้กันได้ว่าเขาก็แก้ก็แค่แก้อาจจะแก้แบบไม่ได้แบบ perfect เหรอยังไงดี
เออแบบแรง level up เหรอ โอ้ hell เหรอ
แล้วพอตัวเองเป็นหัวหน้าเนาะวันนี้นะ
วันนี้เราจะมาอะไรกันเล่น 3 map กันนะครับ
มันก็ต้องรับเรื่อง
แม่พูดเบาๆหน่อยแต่ไม่ช็อต
บทบาทวันนี้มันเปลี่ยนไปแล้วเนาะ
เออ
แล้วพอรู้อยู่แล้วว่างานอะไรยากๆเด็กมันพอจะส่งอยู่แล้วเนาะทำไมมันจะไม่ส่งเนาะ ก็นั่นแหละนั่นคือบทบาทไงบทบาทที่ตัวเองต้องเป็นหัวหน้างานไง
โอ้ย
แต่ผลงานก็ต้องทำไงแต่ความหมายคือมันไม่ใช่แบบนั้นไง
หัก ผมฝากติดตามช่องโดนัทด้วย เอ้ยมิวิ่งเบเอ้ย
เออ ก็นั่นแหละ
เบ มิวิ่งเบคอน
เออ แต่ก็ต้องย้อนกลับ
ไม่ใช่ช่องผมนะช่องพี่
มองกลับกันด้วยนะว่าตัวเองเปิดไหมตัวเอง
บุเอ้ยใครกด โอ้ย
ด้วยนะอิ๋ว
โอ้ย
วันหนึ่งอ่ะพี่ใช่แต่ว่าไม่มีเลยไม่มีเสียงเลย
ใครกดเถอะ อ๋อ ฝากติด
แต่เวลาแก้ปัญหามันแบบ
ฝากลูกเมียผมด้วย
ทำให้ ครึ่งวันอย่างนี้แล้วกันมึงเข้าใจไหม เหมือนว่าวานอ่ะ เปลี่ยนสมุด เปลี่ยนสมุดคือ ดึงไอ้ไลน์ที่เราโทรไปถามเรื่องเปลี่ยนชื่อ
โอ้โหนั่นไงแบบแรง
มันมีบัญชีหลายเล่ม
คุณฟิวเจอร์เขาก็เป็น
แล้วสมุดบัญชีบังคับที่
อ้อยอ้อย
เปลี่ยนเป็น Smart Trainer ถ้าให้มันมาเปลี่ยนมันจะโทรเรียก
อ้า
ลูกค้าก็ไม่มันต้องรู้มันต้องให้ความรู้มันก็ทำ
เอือ เอือ
เปลี่ยนเทรนเนอร์ดึงมาเมื่อไหร่มันก็ต้องให้มันมาเปลี่ยนสมุด
อ้อย เต็มเต็มเลย
เขาก็จะ
โอ้ย
ที่ของบัญชีตัวเองถูกไหม Smart Trainer
รื
กลายเป็นว่า
่น
แบบเหมือนต้องใส่ชื่อผู้รับผลประโยชน์อะซึ่งเล่มเก่าที่มาเนี่ยมัน
เนาะตายท่าแบบดีมาก วู้
ไม่ได้เป็นผู้รับผลประโยชน์อะ
ครึ่งตัวเลย
มันก็สงสัยมันก็ถามอาจจะถาม322ว่าเพราะอะไรอยากรู้ว่าทำไมมันต้อง
ไปได้เวลาชนหินแล้วอ้อยลื่น
มันจะต้องรู้ก็ถามแล้วคือมันไม่ได้คือสาขาอื่น
อ้า
เรื่องอย่างเงี้ยคืออยากจะรู้โทรถามเพื่อจะได้ความรู้แล้วมันได้ประโยชน์อะไรไหมไม่รู้
ต่อแล้ว สตรอเบอร์
ไม่ถามมันแล้วรีบปล่อยมันไปมันไม่ซื้อก็ปล่อยมันไปก็สาขาอื่นเปลี่ยนได้เราก็เปลี่ยนได้ถ้าอันนี้เปลี่ยนไม่ได้ก็บอกว่าเออสมุดหมดเดี๋ยวค่อยเอามาเปลี่ยน
สตรอเบอรี่สตรอเบอร์ละ แอะโอเอตีลังกา
อยากจะรู้อยากจะถาม 322ก็เลยเบรกว่าไม่ต้องโทรเสียเวลาจะโทรทำไมล่ะประโยชน์อะไรก็ไม่ได้
โอ้โห level up พ่อแม่ช่วยผมเทจะได้ไหมหนู
เนี่ยตัวตนของหน่อยเนี่ยจะเป็นอย่างนี้
อ้อยอ้อยอีกแล้วอ้อยตีลังกา
แต่มันก็จะบอกว่า เราทำไม่ถูกมึงเข้าใจไหม
No let me
ถ้าเป็นมึงมึงจะโทรไหม
so coscra de umbara de la rumbara No let me
เออ หรือ คือมึงก็ไปเปลี่ยนสมุดสาขาอื่นมันยังเคยเปลี่ยนมาได้เลยแล้วจะมาเสียอะไรที่เซ็นทรัลจะเปลี่ยนไม่ได้
socro do mu de umboroi ดุมโบโรยทำไมผมไม่ตกสักทีเนี่ย
เราก็อาจจะมาคุยกันข้างหลังนู่นนี่นั่นไม่ต้องมาพูดต่อหน้าลูกค้าหรอกแกเข้าใจอารมณ์ไหมแต่เนี่ยมันจะเป็นคนแบบนี้ไง
<laughs> เอาแต่เต้นเนี่ย ผมว่าผมน่าจะตกแล้วนะ ผมว่าผมน่าจะตกแล้ว
มันก็ไม่แปลกหรอกที่มึงจะไม่เป็นคนแบบนี้มันก็โทรถ้าเกิดไม่เบรกมันก็โทร 322 จนกว่ามันจะรู้คำตอบอ่ะ
เอาแต่เต้นอยู่เล่นใหม่เลย <laughs> เอาวับเลย ยาว
และลูกค้าก็จะนั่งอยู่อย่างนั้นแหละถ้าไม่มีใครเข้าไปขัดเพราะทุกคนไม่มีใครกล้าขัดเวลาหน่อยเขาหน่อยแก้ปัญหาน่ะ
โบโรย โอ้ยโอ้ย เอ้ยกิ้งลงเขากิ้งลงเขาเอ้ย
มันไม่รู้สึก
เอ้ย
มันไม่ได้รู้สึกแบบนั้นมันรู้สึกว่ามันจะแบบต้องมึงว่ะ แล้วก็คนอื่นก็มา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ได้ช่วยรับลูกค้าเพราะมันก็นั่งอยู่เป็นไม่ต่ำกว่า2 ชั่วโมงบางครั้งอะมึง
โอ้ยโอ้ยแบบนั้นโอ้ยโอ้ยช่วยหน่อยอ้อ
เออ
ใครวิ่งผ่านไป 17วัย
เวลา มันยอมรับตัวเองมัน
7เยียโอ้ยช่วยด้วย คอหัก โอ้ยคอหักที่ก็บ้าแล้ว
ก็นั่นไงก็มึงก็รู้อยู่ แต่เวลาไปพูดกับมันมันก็ไม่ยอมรับตัวเองหรอก
เออ
ไม่ได้เอาคะแนนให้ตัวเองนะก็คือแบบไม่ต้องไปเอาคะแนนคนอื่นไปหาคนเนี้ยไปหาคนเนี้ยเออไปหาคนเนี้ยเป็นกี่ชั่วโมง
ขอบคุณครับอ้ายอ้าย
ไม่บ่นมันแต่ว่า
โอ้ยเฮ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 ้ย
มึงมึงทำเมื่อวานมึงกว่าจะได้อะไรมา
อ้าย อ้าย
สุดท้ายมาแล้วมึงก็มาบอกว่ามึงจะขอย้ายมึงก็บอกว่าเออย้ายไปเลยได้ไหม
พ่อพูดอะไรผิด อะไร
จะต้องให้กูมาง้อเหรอเธอเป็นอะไรเหรอกูก็ไม่ไหวเหมือนกันไหม
โอ้โห พ่อแม่ช่วยผมเทจะได้ไหม โอ้ยลื่นลื่นโอ้ยโอ้ยชน ลื่นลื่นโอ้ยโอ้ยตีลังกา
คือหน่อยมันพี่ว่ามันควรจะทำงานที่แบบ
สภาพเหมือนแซกยังไงก็ไม่รู้
งาน งานเขาเรียกอะไรอะ
อ้า
งาน
อ้าโอ้ย
งานรูทีนเหรองานที่ไม่ใช่แบบเนี้ย
เอ้ยช่วยด้วย
มันเลือกไม่ได้หรอกเพราะอันนี้มันสายเลือดนางการกุศลน่ะ
โอ้ยเลยเอ้ยไม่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 โอ้ย อ้า ตีลังกา
มันไม่อะมันเป็นคนอย่างเงี้ยแล้วใจมันไม่ได้อยู่กับงานหน้ารับบ้านเราใจมันอยู่กับพวกนู้นนู่นแหละมันก็ต้องไปหาสาขาที่งานมันน้อยไหม
ไปเล่นแบบอื่นดีกว่า โอ้มาเล่นกับพี่หน่อยพี่ถ่ายคลิป
สาขาที่แบบว่าเออไม่ต้องอะไรมากมายอ่ะ
เครื่องนี้ไม่ชัดด้วย
เออมันมีเวลาได้ไปนั่งแก้เนาะ
จะได้ถ่ายกับคนมี Roblox สักเท
ห้างใหญ่อะงานมันหนักกว่าอยู่แล้วเป็นธรรมดาแล้วก็ปัญหามันก็ไม่เหมือน
เขาไม่มีใครถ่ายกับพี่เลย
มีแต่คนอื่นนะเอเต้ก็ไม่เล่น
กัน เออ มึงเคยอยู่โลตัสมามึงตอนนั้นมึงเป็นพีมึงไม่ได้เป็น
ดูมัน เล่นโทรศัพท์ไหม
service แล้วจะมาอะไรอ่ะตลาดก็ต้องมานั่งรับหน้าลูกค้าแต่ของ
ออฟไทยก็ รหัสเก่า
อันนั้นเครื่องพ่อ
สาขานี้มันไม่เหมือนกันแล้ว
รหัสเก่า
อ่าแล้วพอคนอื่นใส่ซุปช้าก็ไปว่าคนอื่นอ้าวเออไปนู่น
แล้ว จอยมารอแป๊บนึง เอ เอ
โอ้โห
เอเอเอ
คือเหมือนเรียกเนี่ยต้องมาทันทีทันด่วนแล้วก็ต้องเคาะเสียงดังอ่ะซึ่งบางครั้งอ่ะ
เอ้ย
คนอื่นเขาติดขายของอยู่แต่มาไม่ทันใจก็จะงอนแบบอะไรอย่างเงี้ยอีกบางทีเราก็เบื่อนะ
พูด เอ้ยแล้วกัน
คือต้องเอาตัวเองเป็นบรรทัดฐาน
ห้ามดูในเครื่องพี่นะ
เออเอามึงว่าเรื่องจริงไหม
พ่อแม่ช่วยผมที
พี่เล่นแบบอะไรอ่ะ
จะ จอยมาก่อน แบบนี้คุณน่าจะชอบ
ก็นั่นไง ซึ่งบางครั้งอะ
Nobody ไม่
ก็ไม่อยากจะทำเหมือนกันกูพูดแค่นี้แหละไม่ต้อง
no
ชอบไหมล่ะ
มาทำกู ไม่ทำงานทำไม่ได้อะไรกูไม่เสียเวลาไม่ทำอะนะ
พี่อันนี้เราไม่ต่อสู้กันนะอันนี้ก็คิวคิว
แต่มันอาจจะเส้นทางของแต่ละอาจจะไม่ตรงกันละกันก็
Oh shit! Holy, holy! Leon, where are you?
ก็วัน
ไอ้ เว้ย โยเกมมันจะบั๊กมันอะ
แบบ
นี่มันมีก๊อ
คือแบบ โอ้คืออยากจะรู้ว่า
My God!
อะไรประมาณเนี้ย
Finally stop it at
ชอบ
เอา
แต่ในขณะเดียวกันบางคนก็
มัน ไอ้
ว่าไม่ใช่เรื่องของคุณเองก็ไม่อยากจะทำ
ต้องสู้เหรอ เขาต้องสู้เอง
ชอบมันแต่รู้ไง
ภูมิสู้
โอ้พ่อแม่ช่วยผมเทจะได้ไหม
ที่จริงเขาเคยสู้กับภูมิแล้ว
แล้วพอแต่งงานตรงกันข้ามเรียก
เขาเคยฆ่าภูมิ พี่ก็เลยกลับมาแก้แค้น
อ้าว ก็ไม่ใช่ว่าตัวเองต้องนั่งแก้
ต้อง โอ้เฮ้เหรอไอ เออซีตอนนี้พี่ตาบอดไปแล้วอันหนึ่งนะแต่ว่าตอนนี้จะตาบอดนะ แต่ว่าตอนนี้ตัวละครก็จะตาบอด โอ้ยให้ปกติ
เฮ้ยเฮ้ย นี่เป็นคนเปิดอันตีวันนี้ผมเห็นต่อหน้าต่อตา
skill พี่แน่เลยดิเก่งแบบนั้น
ใช่พี่
พอแล้วพอแล้ว
ว่า
บาย